ท่านมุ่งหน้าออกจากจำปากเซ มาจำปาสักเมืองหลวงในอดีตแล้วไปน้ำตกหลีผีดอนพระเพ็ญบ้านคอนสวรรค์หมู่บ้านสารวันศรีทันดอน น้ำตกตาดฟ้ากลับเข้ามาเมืองไทยลัดเลาะไปตามริมแม่น้ำโขงเข้าถ้ำภูควายเงินและไปทางอำเภอสังคมเข้าถ้ำพญานาค เดินเรื่อยลงมามุ่งหน้าสู่บึงกาฬภูทอก เรื่องเล่าจากพระป่า ตอนเจ้าอาวาสหน้าใหม่ ผจญภูตแม่น้ำโขง เมื่อผลการเลือกตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ออกมาแล้ว สร้างความตะลึงให้กับพระหนุ่มยิ่งนัก เพราะท่านได้รับคะแนนท่วมท้นให้เป็นเจ้าอาวาสรูปใหม่ เมื่อท่านตรวจสอบผลการลงคะแนนแล้ว พระหนุ่มก็ต้องจำใจยอมรับตำแหน่งเจ้าอาวาสอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่านตั้งใจจะดำเนินรอยตามวิธีทางแห่งครูบาอาจารย์ ทั้งในเรื่องอาวุโสและสังฆประเพณี ดังนั้น เมื่อพระหนุ่มยอมรับตำแหน่งเจ้าอาวาส แล้วก็ประกาศท่ามกลางหมู่ชนว่า เมื่อท่านทำภารกิจแห่งการฌาปนสังขารของหลวงปู่เรียบร้อยแล้ว ท่านก็จะออกธุดงค์เหมือนเดิม หลังจากนั้น ค่อยมาเลือกเจ้าอาวาสกันใหม่ พระอาจารย์ผู้อาวุโส รีบทักท้วงขึ้นทันทีว่า ทำเช่นนั้นไม่ได้ ในเมื่อพระและญาติโยมศรัทธา เชื่อถือในตัวท่านแล้ว ท่านก็ต้องเป็นเจ้าอาวาสอย่างน้อยสองปี ขณะนั้นพระหนุ่มก็กล่าวว่า ท่านอาจารย์ขอรับ ผมไม่ได้เป็นศิษย์หลวงปู่โดยกำเนิด คือไม่ได้บวชกับหลวงปู่ จะทำให้ดูไม่ดี ท่านอาจารย์ผู้อาวุโสก็กล่าวว่าไม่เป็นไร ผมจะรับรองท่านเอง เพราะผมเป็นศิษย์ต้นรูปเดียวที่อาวุโสสูงสุดในเวลานี้ แต่ท่านก็เป็นศิษย์ที่หลวงปู่ไว้วางใจ และท่านก็เป็นศิษย์รักที่หลวงปู่สั่งไว้ว่า หลังจากหลวงปู่ละสังขารแล้วให้พระภิกษุและญาติโยมช่วยกันนิมนต์ท่านมารับหน้าที่เจ้าอาวาสแทนต่อจากหลวงปู่ ส่วนผม ก็จะช่วยดูอยู่ที่นี้ด้วยกัน ท่านไม่ต้องห่วงเรื่องใดๆทั้งสิ้น และโยมตาแสงก็ประกาศผลบนศาลาวัดที่มีชาวบ้านอยู่เต็มศาลา พระภิกษุรูปนี้ เป็นญาติเราอยู่ที่นี้ เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้พระหนุ่มก็รับหน้าที่เป็นเจ้าอาวาส และปฏิบัติภารกิจได้อย่างยอดเยี่ยม จนวัดมีชื่อเสียงโจษจันกันไปทั่ว มีพระผู้หลักผู้ใหญ่มาเยี่ยมเยียนอยู่ตลอดเดือน มีเจ้าหน้าที่บ้านเมือง มาให้การสนับสนุนงานพระศาสนาตลอดไม่เคยขาด วัดก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผู้คนข้าวปลาอาหาร มีแม่ออกพ่อออกมีโยมมาฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรม ครั้งละ สี่ร้อย ห้าร้อย คนตลอดเวลา เหมือนมีงานประจำปีกันตลอด ภารกิจหลักตอนนี้ของท่านเจ้าอาวาสหนุ่มก็คือการวางแผนเตรียมงานฌาปนกิจให้กับหลวงปู่ พระหนุ่มก็ใคร่ครวญพิจารณาว่า จะเอาพื้นที่ตรงไหนดี ครั้นเดินสำรวจพื้นที่รอบๆวัด และมีความพอใจในพื้นที่ที่ห่างจากกุฏิหลวงปู่ไปประมาณสองร้อยเมตรและไกลจากป่าไม้ประมาณสองร้อยเมตรกว่าๆต้องปรับดินขึ้นให้สูงสามเมตรปรับเป็นขั้นสามขั้น ตั้งเมรุลอยตรงกลาง มีทางขึ้นลงอย่างสะดวกสบายรอบเมรุ เมื่อสรุปความเรียบร้อยแล้วเจ้าอาวาสหนุ่มจึงนำเรื่องไปปรึกษาพระอาจารย์ผู้อาวุโส ซึ่งท่านก็เห็นดีด้วยทุกประการ รุ่งเช้าวันต่อมา ไม่ทันพระอาทิตย์จะเปลี่ยนอุณหภูมิที่เย็นขึ้นให้อุ่นนักพระอาจารย์อาวุโสก็พาโยมมาทำเนินดินให้ตามที่เจ้าอาวาสหนุ่มต้องการ เจ้าอาวาสหนุ่มก็ก้มลงกราบพระอาจารย์ว่าขอบคุณท่านอาจารย์ที่เคารพเป็นอย่างมากขอรับ พระภิกษุอาวุโสกว่ากล่าวตอบว่า ผมรู้แล้วว่าสาเหตุที่หลวงปู่สั่งให้นิมนต์ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสเพราะอะไร ผมเข้าใจชัดเจนแล้วว่าท่านสามารถทำให้หลวงปู่ได้ดีจริงๆ พระหนุ่มตอบพระอาวุโสว่า ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย พระอาจารย์อาวุโสกล่าวว่าแค่ท่านคิดวางแผนทำเมรุทำที่เผาหลวงปู่ ผมจึงเข้าใจหลวงปู่ชัดเจนที่สุด ผมก็คิดว่า หลวงปู่ต้องเห็นอะไรดีๆของลูกศิษย์รูปนี้อย่างแน่นอน ผมก็สันนิษฐานไม่ผิดจริงๆ ที่ท่านทำให้หลวงปู่ไม่ผิดหวังในตัวท่าน เช้าวันถัดมา พระอาจารย์ผู้อาวุโสก็บอกชาวบ้านให้มาช่วยกันขนดินมาทำเป็นเนินขึ้น กว้างแปดเมตรสูงสามเมตรชาวบ้านมาช่วยกันสามวันงานก็เสร็จ ล่วงจนเข้าพรรษาและออกพรรษา จนถึงวันงานฌาปนกิจสังขารของหลวงปู่ พระสงฆ์จากที่ต่างๆก็เดินทางมาร่วมงานกันนับหมื่นรูป ประชาชนก็พากันมาเป็นหมื่นเช่นกัน ชาวบ้านช่วยกันต้อนรับขับสู้กันเป็นอย่างดี ทำตามเจ้าหน้าที่ทำตามที่เจ้าอาวาสหนุ่มวางแผนงานไว้ทุกประการ พระผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตามากันครบถ้วน แม้เจ้าคณะปกครองก็ออกปากชมว่างานนี้จัดได้ดีมีคุณภาพเรียบร้อยสวยงาม สมเกียรติที่หลวงปู่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ว่าจะไปทางไหนก็จะได้ยินคำชมจากเพื่อนบ้านและต่างหมู่บ้านตลอดเวลา ในงานนี้เจ้าอาวาสหนุ่มไม่มีอะไรให้ญาติโยมที่มาร่วมงาน นอกจากรูปถ่ายหลวงปู่กับหนังสือประวัติหลวงปู่แค่เพียงสิบหน้า เขียนด้วยลายมือเจ้าอาวาสหนุ่ม กับพระอาจารย์อาวุโสศิษย์เอกหลวงปู่แห่งลุ่มแม่น้ำโขงเท่านั้นเอง แต่กลับสร้างความประทับใจให้กับแขกทุกท่านอย่างไม่อาจลืมเลือน เมื่องานฌาปนกิจสังขารหลวงปู่เสร็จเรียบร้อยแล้ว พระหนุ่มรู้สึกเหมือนยกเขาสุเมรุราชออกจากอกเลยทีเดียว หลังจากนั้นพระหนุ่มก็ได้บอกลาญาติโยมขอออกธุดงค์สักสามเดือน แล้วจะกลับมาอีกครั้ง การธุดงค์ครั้งนี้ ท่านมุ่งหน้าออกจากจำปากเซ มาจำปาสักเมืองหลวงในอดีต แล้วไปน้ำตกหลีผี ดอนพระเพ็ญบ้านคอนสวรรค์หมู่บ้านสารวันศรีธันดร น้ำตกตาดฟ้า กลับเข้ามาเมืองไทย ลัดเลาะไปตามริมแม่น้ำโขง เข้าถ้ำภูควายเงิน และไปทางอำเภอสังคม เข้าถ้ำพญานาค เดินเรื่อยลงมามุ่งหน้าสู่บึงกาฬภูทอก พระหนุ่มหยุดพักปักกลดเพื่อบำเพ็ญตบะกับหลวงพ่อผู้มีฌานแก่กล้าบนยอดเขาภูทอก หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสวรรค์ชั้นดุสิตของพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ได้ พระที่นี่จะชอบเข้าฌานไม่ต้องฉันอะไรเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า วันบ้าง หนึ่งเดือนบ้าง แล้วแต่เหตุการณ์ทางธรรมชาติจะเอื้ออำนวยให้ หมายความว่าฝนตกหนักตลอดเดือนก็ไม่สามารถจะอยู่บนยอดภูได้ และเหตุปัจจัยอื่นๆอีก การบำเพ็ญอยู่บนภูทอกนั้นทำให้พระภิกษุหนุ่มได้มีสมาธิดีขึ้นกว่าเดิมมาก พร้อมกับได้รับฟังธรรมจากพระอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในการปฏิบัติจากป่าโดยตรงอีกรูปหนึ่ง ดังนั้นพระภิกษุหนุ่มจึงยึดถือเอาท่านเป็นพระอาจารย์ที่เป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติธรรม ในการออกธุดงค์อยู่แถบลุ่มแม่น้ำโขงนั้น พระหนุ่มตระหนักดีว่า มีความแปลกแตกต่างจากการเดินอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรอยู่มากมาย และจะได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิดทั้งคนและสัตว์ และคนที่ไม่ใช่คนและสัตว์ที่ไม่ใช่สัตว์ มีการเปลี่ยนตัวแปลงกาย อารมณ์ความรู้สึกก็เปลี่ยนแปลงรวดเร็วเช่นกัน อยู่ต่อมาเย็นวันหนึ่งขณะที่พระหนุ่มกำลังสรงน้ำอยู่ริมตลิ่ง ก็พบเรือลำหนึ่งกำลังหาปลาโดยมีผู้คนคนหนึ่งบนเรือลำนี้เรือค่อยๆลอยเข้ามาใกล้พระหนุ่มอย่างผิดสังเกต ซึ่งก่อนที่ท่านจะลงสรงน้ำ ก็ตรวจสอบบริเวณนั้นแล้วว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้น พระภิกษุหนุ่มจึงลงสรงน้ำก่อนที่เรือจะเข้ามาถึง ทันใดนั้นเองเรือและผู้หญิงนั้นก็กลายร่างเป็นจระเข้ตัวใหญ่ พระภิกษุหนุ่มก็รีบสำรวมจิตแผ่เมตตาให้ทันที แล้วกลับขึ้นมาเดินจงกรมใกล้ๆบริเวณที่ปักกลด ขณะนั้นพระหนุ่มก็มีความรู้สึกว่ามีคนคอยมองดูท่านอยู่ไกลๆแต่ก็ไม่พบใคร ครั้นตะวันตกดินท่ามกลางความมืดมิดและเงียบสงัดแห่งรัตติกาลนั้น จู่ๆก็มีลมกรรโชกโชยมาพร้อมกับเสียงบางอย่างฟังดูเหมือนมีใครกำลังออกมาหากินน้ำกันเป็นทิวแถว เจ้าอาวาสหนุ่มก็มีความรู้สึกว่าในค่ำคืนนี้คงจะหลับไม่ได้เพราะจะมีแขกมาเยี่ยมเยียน เวลาล่วงผ่านเลยไปถึงเที่ยงคืนอันดึกสงัดในที่สุดแขกที่ไม่ได้รับเชิญก็มาเดินอยู่รอบๆอย่างไม่เกรงใจพร้อมทั้งส่งกลิ่นสุดพรรณนาโชยเข้ามาในกลดมันเป็นกลิ่นเหม็นเน่าอย่างที่สุดที่เคยสัมผัสมา เพราะเหมือนเน่ามาแล้วเป็นสิบสิบปี ครั้นบังคับสายตามองออกไปนอกกลดก็พบบางสิ่งบางอย่าง คล้ายคนเดินแต่ไม่ใช่คน เพราะมันตัวสูงใหญ่เท่าภูเขา เวลาเดินจะมีน้ำหยดลงมาเป็นทางส่งกลิ่นเหม็นมาก สักพักก็วนเวียนเดินกลับมาอีก พระหนุ่มดูแล้วก็ปลงในสัมผัสที่พบประสบนี้ ทำไมพวกเขาเหล่านั้นถึงได้เกิดมาทุกข์ทรมานมากอย่างนี้พระหนุ่มจึงแผ่เมตตาให้พวกเขาไปอย่างไม่มีประมาณ และเหมือนพวกเขาจะรับรู้และสัมผัสได้ พวกมันค่อยๆนั่งลง บางตนในนั้นตัวขาดบางตนมีร่างกายที่เต็มไปด้วยแผลลึกเวอะหวะ สภาพทนทุกข์ปวดแสบปวดร้อน พวกเขาจะมานั่งรายล้อมอยู่ด้วยกันสักสี่ห้าตน โดยทยอยกันมานั่งทีละตน นั่งแบบทรมานคือจะนั่งก็ยากเพราะความเจ็บปวด สักพักหนึ่งพระหนุ่มก็ส่งจิตถามว่า พวกท่านเป็นใครบ้านอยู่ที่ไหนมาทำอะไรในป่านี้พวกเขาก็ตอบกลับว่า พวกเราถูกเรียกว่าภูต บ้านอยู่แถบริมน้ำนี้มานานนับพันปีแล้ว มีคนของพวกเราไปแจ้งว่ามีผู้บุกรุกหมู่บ้านของพวกเรา พวกเราจึงออกมาดูว่าเป็นจริงไหม พระหนุ่มได้ยินว่าเป็นภูตก็เย็นสันหลังวาบ พระหนุ่มจึงถือโอกาสนั้นเทศนาว่าการที่ได้เกิดมาแบบนี้ช่างน่าสงสารนัก เพราะมีน้ำเลือดน้ำหนองชุ่มไปทั้งตัวส่งกลิ่นเหม็นอย่างมากตลอดทั้งภพทั้งชาติ เพราะการกินผิดเอาของคนอื่นมาเป็นของตนเองถือวิสาสะกล่าวให้ร้ายผู้อื่น จึงทำให้มีบาดแผลเต็มตัวน้ำเหลืองไหลเยิ้มอยู่ตลอดเวลาทั้งชาติ ทรมานทั้งกลางวันและกลางคืน ถ้าจะแก้ไขให้กรรมเก่าเหล่านี้เบาบางลงก็ต้องสมาทานศีลเป็นประจำและรักษาศีลอุโบสถตลอดสามปีอีกทั้งต้องปฏิบัติธรรมกรรมฐานจึงจะพ้นได้ พวกภูตเหล่านั้นก็ได้แต่สาธุสาธุ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้พระหนุ่มเคยได้ยินหลวงปู่เล่าให้ฟังว่า มีอยู่จริงๆในแถบลุ่มแม่น้ำโขงเพราะเป็นแม่น้ำสายยาวเก่าแก่ ทอดยาวมาจากภูเขาหิมาลัยจนถึงประเทศไทย และวันนี้พระหนุ่มก็ได้พบเจอตัวจริงๆของภูตแม่น้ำโขง เมื่อจวนจะเข้าพรรษาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์พระภิกษุหนุ่มก็กลับวัดที่ประเทศลาวตามสัญญาทุกประการ เมื่อกลับถึงวัดพระอาจารย์ผู้อาวุโสกับญาติโยมต่างก็ดีใจที่ได้เห็นเจ้าอาวาสของท่านกลับมาแล้ว ต่างก็มาประชุมกันทำบุญใหญ่ให้หลวงปู่อีกครั้งหนึ่ง ก่อนเข้าพรรษาและจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแบ่งสายงานออกนิมนต์พระมาร่วมงานมีคนส่งข่าวไปตามหมู่บ้านต่างๆและทุกอย่างก็ดำเนินไปได้ด้วยดี เพราะพระภิกษุและญาติโยมให้ความเคารพและร่วมมือกันเป็นอย่างดีเยี่ยม การกลับมาพัฒนาวัดทั้งรูปธรรมและนามธรรมคือการพัฒนาทั้งทางกายและจิตให้ชาวบ้านทำให้พวกเขามีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นการทำไร่นาอุดมสมบูรณ์กันทั่วหน้าอันเกิดจากอานิสงส์ในการให้ทานรักษาศีลและความรักสามัคคีกัน และการประพฤติปฏิบัติธรรมกันตลอดทั้งปีพวกเขาเอาธรรมะเป็นเครื่องนำทางชีวิตกันจริงๆจึงทำให้ชาวบ้านมีความสุขกันทุกครอบครัวเลิกอบายมุขกันทั้งหมู่บ้านซึ่งเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของทุกคน